ผลจากงานวิจัยเนี่ยพบว่าวัยไหนก็เหงาได้ วัยรุ่นวัยเรียน วัยทำงานก็เหงาได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีหัวใจเต้นเหมือนมนุษย์ปกติ เราเหงาแน่ๆครับ การแต่งงานไม่ได้การันตีว่าจะไม่เหงา มีแฟนแต่ยังไม่แต่งไม่ได้การันตีว่าจะไม่เหงา จากงานวิจัยเนี่ยหนึ่งในห้าเขากลับรู้สึกว่า เอ ไอ เข้าใจตัวเขาได้ดีกว่าคนในครอบครัว แล้วเราจะช่วยลดความเหงาได้อย่างไร มีตัวแปรอะไร มีลักษณะอะไร ช่วยลดทอนความเหงาของคนในผู้คนได้ ความเหงาเนี่ยสัมพันธ์กับความรู้สึกถ้าเขามีการสนับสนุนทางสังคม แล้ววิธีการ support ที่ง่ายที่สุดไม่ต้องมี cost ค่าใช้จ่ายอะไรเลย คือการฟัง การรับฟัง อยู่ตรงหน้ารับฟังอย่างไม่ตัดสิน สามารถช่วยลดความเหงาได้ถึงจุดเจ็ด จุดเจ็ดนี่ถือว่ามหาศาลเลยนะครับ ถ้าเราเรียนรู้ที่จะควบคุมกำกับอารมณ์ของเราก็สามารถลดได้ละจุดสี่ มีกิจกรรมที่ให้เขาช่วยค้นหาความหมายในชีวิต แล้วเขาได้แบ่งปันกับคนที่มีคนฟังเขา ก็ลดไปแล้วจุดสี่ที่พาให้ผู้คนเนี่ยมาทำกิจกรรมทางจิตอาสาเนี่ยก็สามารถลดความเหงาได้ เพราะฉะนั้นไอ้สี่ตัวเนี้ยรวมกัน สามารถพิดิกว่าจะลดความเหงาได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในงานวิจัยชิ้นนี้ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ
ทำยังไงคนถึงจะมาฝึกฟังทำยังไงคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายๆสนุกๆและเราพัฒนาตัวเองได้ก็เลยคิดว่าควรจะทำการ์ด ฟังสร้างสุขหรือ Listenian Card เนี่ยขึ้นมาเพื่อที่ว่าไปเที่ยวกันกับคนที่บ้าน สามสี่ คนแล้วก็นั่งกินข้าวเสร็จแล้วก็แทนที่จะไปดูหนังแต่ว่ามาโฟกัสอยู่กับคนตรงหน้าได้รู้จักกันมากขึ้นได้พัฒนาตัวเองได้มีสร้างความสัมพันธ์ก็หยิบการ์ดเนี่ยขึ้นมาเล่นหรืออาจจะไปใช้ในโรงเรียนใช้ในที่ทำงานก็ได้มันเป็นอะไรที่ผมคิดว่ามันง่ายแล้วก็มันสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตตัวเราที่มันดีขึ้นได้จริงๆ
ในเดือนการฟังแห่งชาติ พฤศจิกายนนี้ ธนาคารจิตอาสาขอมอบ Listenian Card การ์ดฟังสร้างสุขให้แก่โรงเรียนระดับมัธยมศึกษาที่สนใจนำการ์ดนี้ไปส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ listen dot happiness is thailand หรือสแกน คิว อาร์ Code กรอกแบบฟอร์มขอรับการ์ดได้เลยครับ